พี่น้องมื้อนี้ยายติ๋วได้กินก๋วยเตี๋ยวเด้อพี่น้องเปลี่ยนอาหารผู้ใดอยากเข้ามากินกับยายติ๋วเด้อพี่น้องเบิ่งดูเป็นตาแซ่บบ่พี่น้อง เส้นนั้นเส้นเบิ่งพี่น้องอันนี้ก็เป็นคือเส้นข้าวปุ้นไหมพี่น้อง เฮาสิเฮ็ดเป็นข้าวปุ้นก็ได้เฮ็ดเป็น กินเป็นก๋วยเตี๋ยวก็ได้พี่น้องแซ่บคือกันยายติ๋วมักเส้นน้อยนี่ล่ะพี่น้อง เอามากินนำกันกับยายติ๋วพี่น้อง สวัสดีพี่น้องมื้อนี้ยายติ๋วกินก๋วยเตี๋ยวพี่น้องเปลี่ยนอาหารผู้ใดอยู่ใกล้ยายติ๋วเขามากินกับยายติ๋วเด้อพี่น้อง เส้นอืดแล้วพี่น้องมาพี่น้องมากินก๋วยเตี๋ยวนำกันกับยายติ๋วกำลังสิกินก๋วยเตี๋ยวน้ำจนบ่มีพี่น้อง กำลังสิกินก๋วยเตี๋ยวไอ้เขาเจ้ามาส่งของสั่งของอันร้านอาเซียนเขามาสั่งมาส่งของพี่น้องขอโทษพี่น้องบ่ผิด เขาเจ้ามาส่งข้าวมาส่งปลามาส่งกุ้งยายติ๋วก็ได้ลงไปเอาของซะเกินพี่น้องปกติเพิ่นก็มาไวมื้อนี้เพิ่นคือมาช้าแท้บุ มากินก๋วยเตี๋ยวนำกันกับยายติ๋วยายติ๋วซิมมื้อกันเด้อพี่น้อง เบิ่งเส้น แซ่บพี่น้อง กินยามใดแซ่บยามนั้นยายติ๋ว ใส่หมูสับด้วยพี่น้อง แซ่บพี่น้องยายติ๋วว่าเอาผักมื้อนี้ คันสิสั่งถั่วงอกอันอยู่อันร้านอาเซียนก็ย้านอัน เขาเจ้ามาบ่ทัน สั่งข้าว4 สอบพี่น้อง สิกินหมดบ่ปีนี้ ข้าวก็แพง พี่น้องเบิ่งเส้น เส้นนี่ปกติเขาเจ้าเฮ็ดเป็นเส้นก๋วยเตี๋ยวเส้นข้าวปุ้นพี่น้องขอโทษด้วยพี่น้องเฮ็ดเส้นข้าวปุ้น คันเฮาต้มบ่ทันเปื่อยคักเฮามาเฮ็ดก๋วยเตี๋ยวแซ่บพี่น้องยายติ๋วมักเส้นนี้คันกินก๋วยเตี๋ยว คันต้มมันอืดจักหน่อยมันก็เป็นเส้นข้าวปุ้นพี่น้อง แซ่บ ตกมาปีนี้พี่น้องข้าวก็แพง ข้าวเหนียวก็แพงข้าวเจ้าก็แพง เดี๋ยวนี้กินอาหารฝรั่งอยู่ดอกพี่น้อง ข้าวเหนียวสอบหนึ่งกะ20 กิโลกะ40 ออยแล้วพี่น้อง ข้าวเจ้ากะ ราคาคือกัน ของแพง บ่แพงแต่ปลานิ่นล่ะพี่น้อง ปลานิ่นกิโลละ4 ออยโล4 ออย 4 ออยโลอยู่ดอกพี่น้อง แซ่บพี่น้อง จับหมูยายติ๋วยัง มื้อนี้เรากินก๋วยเตี๋ยวนะพี่น้องแล้วบ่เอาผักแล้วก็มีผักสลัดแล้วก็บ่เอา มื้อใดอยากจังค่อยเอาเด้พี่น้องมื้อใดบ่อยากยายติ๋วก็บ่เอา แซ่บ พี่น้อง คลิปนี้ผู้ใดเข้ามาเบิ่งยายติ๋วแล้วพี่น้อง หรือว่ามากินก๋วยเตี๋ยวนำยายติ๋วแล้ว อย่าลืมกดติดตามให้เราด้วยพี่น้องกดไลค์กดแชร์กดกระดิ่งให้เราพร้อมพี่น้อง สวัสดีค่ะ เจอกันคลิปหน้าพี่น้อง